สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับ เอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้เขากลับมาเบิ่ง อาจารย์ใบเฮา เบิ่งอาจารย์ใบเพิ่นสิ <coughs> มาเฮ็ดถนนครับนี่ โอ้ยเสริมขั้นเสริมขั้นเสริมขั้นเฮ็ดถนนครับนี่ เพราะว่าคนมันเที่ยวหลายครับผมนี่ พังลงไปเบิดเอาโลดเบิ่งนี่เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นเสริมใหม่ครับนี่ จักสิว่าคันนาหรือว่าจักสิว่าถนนครับผมนี่ เที่ยวอยู่บ่เซามาแล้วพังลงไปเบิดแหม เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นเสริมให้ใหม่ก่อนครับ เบิ่งติล่ะ ห้อยรถ หลีกกันไปหลีกกันมากันเลย ขี้ดินเลยเหี่ยลงไปเบิดเลยครับโอ้ ให้เพิ่นผู้ใบเพิ่น ดันขึ้นมาใหม่ก่อนครับ ตัว เอา เอางามๆเด้องามๆเด้อเฮา นะพญานาคเพิ่นสั่งอยู่ ต้องเสริมอยู่เรื่อยเด้อครับนี่เพราะว่า เพิ่นก็เที่ยวหลายครับถนนเส้นนี้ มันผ่านหน้าพอดีนะครับ เออ นั่นละได้การเลยบาดนี้ ถ้าบ่เฮ็ดก็โอ้เป็นหลุมเป็นบ่อครับผมบางเทื่อเฮามาเฮาก็หลีกกันก็พุ้น ลื่นลงไปลงไร่นาพุ่นก็มีครับผม เอาละ โอ้ เออเอาขึ้นมาเพิ่นสิมาใส่หลุมพอดีเลยน่ะ จักหน่อยจักหน่อย จัดไป โอเคเลย โอ้ เอาละ เดี๋ยวเพิ่นก็สิกวดมาใส่หม้องหลุมนะครับนี่ความคิดเพิ่นนะ เออพอ จักหน่อยโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นก็สิกวดให้ครับ กวดมาใส่ นี่เด้อครับนี่มันเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นี่ ถ้าบ่เฮ็ดบ่แปลงเอาก็บ่มันบ่เป็นตาเบิ่งเด้อครับนี่ เที่ยวแต่ละปีแต่ละนี่โอ้ยเป็นหลุมเป็นบ่อไปเลยเด้จากรถขนข้าวจากรถเกี่ยวจากรถหยังผ่านเข้ามา ดันมาใส่หลุมเด้ออาจารย์ใบเด้อ ลงหลุมเลยเฮา เบาๆ มาเลย ยาวมา ยาวมาเรื่อยๆ โอเคโอ้ยเจียวหลายครับพี่น้องเอ้ย จังสี่นี่แม่เว้ย อีกจังน้อยจังน้อย มาอีกมาอีก มา โอเคเลย โอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง ระวังโอ้ฝีมือแห้งเว้ย เฮ้ย ลีลาเพิ่นเฮ็ดแน่นอนอีหลีว่ะ โอ้ย หาปานหยังครับพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอ้ย โอ้ยเขาทาปลาเรือครับพี่น้องบาดนี้แล่นลอยเลยบาดนี้ เอ้ยจังสี่นี่แม่เว้ย โอ้ย สุดยอดครับผม นี่ล่ะเขาถึงว่าอาจารย์ใบ ของแท้เลยครับผม เบิ่งที่ล่ะ งามเลยบัดจังสี่เลย เออ เอาพวกนี้บ่ ถือไปจังน้อยบ่ เออ พอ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 โอ้ โอ้ยบัดนี้แล่นง่ายปานหยังแล้วครับพี่น้องเอ้ย จวดเลยจวดเลย โอ้ โอ้ โอเค เสริมใหม่ครับเสริมใหม่ถ้าบ่เสริมใหม่บ่ได้ครับผม บางหันก็โอ้ยรถ ขนรถเกี่ยวมาเนาะ นี่ผ้านี่เป็น คุณจะเป็นจักเจ้าครับนี่ ผ่านทางไปหน้าเพิ่นอยู่เรื่อย ทางทางเส้นนี้ เอ้ยโซ่อีก อ้าวเรียบร้อยครับผม เบ้ยโซ่อีกอ่าจัดไป เอ้ยเพิ่นได้เอ้ยเพิ่นได้เบียดไม้หัวมาตั้งแต่ทางเลยมื้อนี้พอใจหลาย เอ้ย เพิ่นได้เบียดไม้มื้อนี้โอ้ยเพิ่นพอใจหลายครับเพิ่นผู้ใบมื้อนี้ สตาร์ทบ่ได้ก็ติดเลย เออ ตั้งตั้งแต่ซื้อมากำลังได้เปลี่ยนแบตเลยครับนี่ เพิ่นผู้ใบเพิ่นได้แบตใหม่เพิ่นพอใจหลายครับผมนี่ เบิ่งสิล่ะ เพิ่นพอใจหลายครับผม เด้อเบิ่งสุดโลดครับพี่น้อง เอ้ยพุ่นน่ะ เอ้ยเออ <laughs> พูด โอ้ยเพิ่นอารมณ์ดีแล้วครับมื้อนี้ เพิ่นผู้ไหวเพิ่นอารมณ์ดีครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับเพิ่นผู้ไหวเพิ่นได้เสริมคันก็ถือว่า แล้วแล้วเรียบร้อยครับผมนี่